ว้าว ท้องฟ้าสดใสมาก นี่เราจะพาขี่รถชมน้ำโขงกันนะคะ ลมวอยวอย โอ้ บรรยากาศ ตรงนี้ก็จะทำเป็นสวนมะเขือเทศนะคะ น้องเซนทรัล ดูสิ ขี่ตรงไปก็จะเป็น มีแต่สวน ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งลาวนะคะ อันนี้แม่น้ำโขงนะคะ โอ้ ท้องฟ้าดำมาแล้วค่ะ ฝนน่าจะตกนะคะเซนทรัล เราจะไปเติมน้ำมันทันไหมคะเซนทรัล เขาทำอะไรกัน ซ่อมไฟ โอ้ ดูสวน ดูสิ ลมแรง อันนี้คือบรรยากาศหนองคาย ริมโขงหนองคาย ฝนจะตกนะคะ ริมโขงหนองคาย นู้นน่าจะเป็นโพนพิสัย มันเป็นฝั่งลาว Buffalo.
Buffalo ค่ะ Buffalo ค่ะ Buffalo. มาจากผมเนี่ย
ฝั่งลาว
Buffalo. Buffalo. Buffalo.
ริมโขงนะคะ ริมโขง
แม่ Buffalo.
Buffalo.
Buffalo. อ้าวไว้ชาลีชาลีว่าไอ้เรียกว่าชอบจับจับเก็บ
ซื่อๆ มันจะตก
ไอ้ไว้ว่าเราจะเอาว่ากินน้ำที่ตม
ฝั่งลาวนะครับ ท้องฟ้าสวยงาม
มันกินน้ำแต่ตัวนั้นจ้ะมันกินน้ำ กินน้ำที่ตม
ฝั่งลาวนะครับ ท้องฟ้าสวยงาม
โอ้โห ตั้งเลยแค่ถ้าหนูร้อน
มาเอามาให้แม่ในหนู
โอ้ยทำไม
Buffalo.
Buffalo ค่ะ ฮัลโหลค่ะ บักปะละ แกมาจากผมเนี่ย
ฝั่งลาว
ป้าปลา ป้าปลา ป้าปลา
ริมโขงนะคะ ริมโขง
แม่ป้าปลา
Buffalo.
ป้าปลา เอาไว้แค่นี้
ซื่อ
ไอ้เรียกว่าจับจับจับ
มันจะโต
ไอ้ไว้ว่าเราจะ เอาว่าได้มาดูเว้ยมันกินน้ำแต่ตัวนั้นจ้ะมันกินน้ำ